สวัสดีค่ะ EP ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า Basel สาม นะคะ ในหัวข้อว่าทำให้ทองคำเป็น money อีกครั้งอย่างเป็นทางการ ของแฟรงค์โฮมนะคะ บทความมีอยู่ว่า ทองคำถูกนับเป็นสินทรัพย์ชั้น Tier One ตามข้อตกลงบาเซลมาหลายปีแล้ว เรียกว่าเป็นทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงเป็นศูนย์ เพียงแต่ยังไม่ได้จัดเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง หรือเรียกว่า เอช คิว แอล เอ นะคะ ภายในกฎบาเซล สาม อย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ เรียกว่ายังไม่เป็น เอช คิว แอล เอ อย่างเป็นทางการ ตอนนี้หลายหน่วยงานรวมทั้งตลาดทองคำลอนดอน แอล บี เอ็ม เอ และสภาทองคำโลก ก็กำลังผลักดันให้ทองคำเข้ากลุ่ม เอช คิว แอล เอ ให้ได้ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายคน รวมทั้งผม คิดว่าควรจะเป็นไปแบบนั้น ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมพยายามบอกเสมอว่า ทองคำไม่ใช่เป็นแค่เครื่องประดับโบราณ แต่มันคือสินทรัพย์สำคัญสำหรับนักลงทุนยุคใหม่ และหลังจากใช้เวลาหลายปีในการพูดเรื่องนี้ ตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลก และรวมถึงระบบธนาคารในสหรัฐกำลังตามทันแล้ว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป ทองคำกำลังจะถูกจัดมาอยู่กลุ่มสินทรัพย์ สภาพคล่องสูงระดับ Tier One อย่างเป็นทางการ ภายใต้กฎบาเซล สาม ของธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ บี ไอ เอส ที่เมืองบาเซลสำหรับธนาคารทั้งหลายที่หมายถึงธนาคารพาณิชย์ สามารถนับมูลค่าทองคำแท่งได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดไว้เป็น reserve หลักได้ ไม่ใช่ถูกจัดเป็นสินทรัพย์ Tier สาม ซึ่งตีมูลค่าทองคำให้เป็นหลักทรัพย์ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา นี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทองคำ และถือเป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการ ที่ควรเกิดขึ้นมานานแล้วว่า ทองคำคือ money และแน่นอนว่ามันคือเงินที่ใครๆก็อยากมีไว้ ตอนที่โลกกำลังวุ่นวาย ธนาคารกลางทั่วไปรู้ว่าทองคำคือ real money แล้วคุณล่ะ รู้ไหม ผมไม่ใช่คนเดียวที่เชื่อแบบนี้ ธนาคารกลางหลายแห่งเป็นผู้นำในการซื้อทองคำมาตลอดช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมา เฉพาะในไตรมาสแรกของปีนี้ ธนาคารกลางเร่งซื้อทองคำเพิ่มเข้าคลัง สองร้อยสี่สิบสี่ ตันแล้ว ข้อมูลจากสภาทองคำโลกชี้ว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คงกลัวตกรถเพราะราคาจะสูงเร็วขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราว แต่เกิดขึ้นต่อเนื่องมายาวนานตั้งแต่วิกฤตการเงินปี สองพันแปด และยิ่งชัดเจนขึ้นหลังจากทองคำถูกบาเซลยกระดับเป็น Tier One ในปี สองพัน สิบเก้า ข้อมูลจากสภาทองคำโลกระบุว่า ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของธนาคารกลางมีแผนจะซื้อทองคำเพิ่มใน สิบสอง เดือนหน้า ซึ่งเป็นตัวเลขสูงสุดที่เคยบันทึกไว้ในการสำรวจ และทำไมธนาคารกลางถึงซื้อทองคำล่ะ ก็เหตุผลเดียวกับที่คุณหรือผมซื้อนั่นแหละ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินที่ลดลงและเสี่ยงจากภูมิรัฐศาสตร์ และหนี้ที่เพิ่มขึ้น เพราะเงินสกุลหลักทั่วโลกถูกพิมพ์ แบบเอาเป็นเอาตายอยู่ตลอดเวลา แล้วทองคำคือทรัพย์สินหายากที่มีอยู่อย่างจำกัด และไม่สามารถพิมพ์เพิ่มได้ จึงใช้เก็บความมั่งคั่งที่แท้จริงในระยะยาว ถ้าธนาคารกลางทั่วโลกหันมาถือทองคำกันมากขึ้นแล้ว พวกเขาล่ะจะรออะไรอยู่ โชคดีที่ตอนนี้นักลงทุนรายย่อยก็เริ่มหันมาหาทองคำเช่นกัน ตามผลโพลที่สำรวจล่าสุดของ
แกลลัปโพล
คนอเมริกันเกือบหนึ่งในสี่บอกว่า ทองคำคือการลงทุนระยะยาวที่ดีที่สุด ซึ่งเพิ่มขึ้นมาจากปีที่ผ่านมา และก็ยังสูงกว่าคนที่เลือกหุ้นแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีเพียงอสังหาริมทรัพย์ที่ได้คะแนนมากกว่าทองคำ นี่เป็นครั้งแรกในรอบ สิบ กว่าปี ที่ชาวอเมริกันให้ความสำคัญกับทองคำมากกว่าหุ้น นักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจกับทิศทางของตลาดหุ้นในระยะสั้น และหันกลับมาหาสิ่งที่เคยได้ผล ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน ผมพูดมาหลายปีแล้วว่า ทองคำควรอยู่ในทุกพอร์ตลงทุนที่หลากหลาย ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบ ผมเคยบอกกับ ซี เอ็น บี ซี ว่า ทองคำอาจขึ้นไปถึง สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ จากนโยบายการเงินแบบ Easing และงบดุลของเฟดที่ใหญ่ขึ้น นั่นเป็นคาดการณ์ของปี สองพันยี่สิบ นะ และมาวันนี้ทองคำอยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แล้ว ทำให้ผมอยากปรับคาดการณ์ซ้ำใหม่ ด้วยนโยบายเก็บภาษีนำเข้าของประธานาธิบดีทรัมป์ ความไม่แน่นอนทั่วโลกก็ยังคงอยู่ และ demand ทองคำจากธนาคารกลางที่เพิ่มขึ้น ผมเชื่อว่าทองคำอาจจะขึ้นไปถึง หกพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ ในระยะกลางถึงระยะยาว บาเซล สาม ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนกฎเกณฑ์ แต่มันคือการยืนยันว่าทองคำคือสินทรัพย์ที่เป็นเสมือน money และใช้ป้องกันความเสี่ยงในช่วงวิกฤตได้ ถ้าสถาบันการเงินใหญ่ๆในโลก เพิ่มการถือครองทองคำ และทองคำถูกยกระดับให้มีสภาพคล่องระดับสูงแล้ว นักลงทุนทั่วไปจะมัวรออะไรอยู่ ค่ะ ขอบคุณสำหรับ อี พี นี้นะคะ สวัสดีค่ะ